สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง Mangwan Movie นะครับตอนนี้ผมเองได้เปิดอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับผมเป็นช่องที่นำเรื่องผีเรื่องสยองขวัญมาเล่าสู่กันฟังครับมีชื่อช่องว่าเรื่องสยอง 12 ค่ำผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านบนนะครับหากใครชอบความหลอนแบบไทยๆเชิญกดเข้าไปติดตามรับชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมมีภาพยนตร์แนวเกาหลีครับผมซึ่งเรื่องนี้นั้นได้ฉายในปี 2017 นะครับค่อนข้างสนุกมากเลยทีเดียวครับมีชื่อเรื่องว่า The Outlaw เถื่อนเหนือกฎหมายครับเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น1ซับ1ไลค์และมาติดตามรับฟังกันเลยครับณตลาดแห่งหนึ่งครับเป็นย่านชุมชนของคนเกาหลีที่มีชาวจีนมาอาศัยทำงานแรงงานอยู่ด้วยครับผมโดยเราจะพบกับชายจีนและชายเกาหลีกำลังทะเลาะกันอยู่ที่กลางถนนนะครับซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้หยิบมีดที่วางขายอยู่แถวนั้นนะครับทำท่าจะแทงกันชาวบ้านก็เลยมุงดูด้วยความสนใจครับผมแน่นอนว่าตำรวจนายหนึ่งก็เดินเข้ามาครับซึ่งตำรวจนายนี้ทำหน้าที่ประจำอยู่ในเขตนั้นนะครับผมก็เดินดุมๆเข้ามานะครับพร้อมก็ตบหัวชายเกาหลีซะล้มคว่ำกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีการขอมีดจากชายจีนนะครับผมเรียกได้ว่าสามารถสงบศึกได้โดยแรงตบเพียงแค่ทีเดียวเท่านั้นเองและสั่งให้เจ้าหน้าที่จัดการต่อนะครับผมและแถมยังบอกกับลุงขายมีดว่าผมบอกแล้วไงว่าอย่าขายมีดแถวนี้เดี๋ยวมันก็หยิบมาแทงกันอีกว่าแล้วก็ส่งเงินให้เป็นค่าทำขวัญครับผมตำรวจนายนี้นะครับมีชื่อว่าซอกโดครับถูกโทรตามไปที่ร้านโต๊ะสนุกแห่งหนึ่งครับผมเนื่องจากว่ามีข่าวการแทงกันเกิดขึ้นในร้านนะครับเมื่อไปดูพบผู้บาดเจ็บนะครับแต่ก็ยังไม่ทันตายโดยรอยสักที่หน้าอกจึงทำให้รู้ว่านี่คือคนของแก๊งอสรพิษนั่นเองที่เป็นคู่อริกับแก๊งอีซูนะครับผมซึ่งเป็นแก๊งชาวจีนและเป็นเจ้าของตู้เกมประจำถิ่นนั่นเองครับโดยเรื่องราวสมาชิกในแก๊งถูกทำร้ายนั้นจนทำให้หัวหน้าแก๊งและบรรดาลูกกระจอกทั้งหลายนะครับเริ่มเคลื่อนไหวจะไปล้างแค้นกันแต่ซอกโดเนี่ยก็มาถึงพอดีครับและได้ตบสั่งสอนลูกน้องของแก๊งอสรพิษสงอกันเลยทีเดียวนะครับผมก่อนที่จะมาคุยกับหัวหน้าแก๊งเป็นการส่วนตัวว่าเขาบอกแล้วไงว่าห้ามเคลื่อนไหวห้ามทำอะไรลงไปมันจะวุ่นวายมากไปกว่านี้เดี๋ยวเขาจะจัดการเคลียร์ให้ครับผมโดยที่ตัวของซอกโดนั้นรีบไปที่ร้านตู้เกมครับเพื่อไปหาหัวหน้าแก๊งแต่พอไปถึงเนี่ยก็พบกับผู้ต้องสงสัยครับผมทำท่าทีลับๆล่อๆก่อนจะวิ่งหนีออกจากร้านครับซอกโดครับเลยวิ่งตามออกไปจับมันทันทีครับผมวิ่งไล่ตามมันอยู่สักพักหนึ่งจนสามารถถีบมันจนล้มลงได้และมันก็ควักมีดออกมาจะสู้ครับผมซอกโดเลยถามว่าในมีดที่แกไปก่อเหตุมาใช่ไหมใส่ถุงมาซะดีๆซอกโดนะครับดูเหมือนว่าจะไม่กลัวอะไรเลยนะครับผมแต่คนร้ายเนี่ยมันกลับไม่ยอมเว้ยจนทำให้ซอกโดนะครับใช้ฝ่ามือพิฆาตตบเข้าไปทีเดียวนะครับถึงกับหงายกันเลยทีเดียวคือพระเอกกูอะแค่ตบทีเดียวนะครับผมสามารถจัดการคนร้ายได้ตลอดเลยนะครับผมและนำผู้ก่อเหตุที่สลบจากแรงตบนะครับผมไปที่โรงพักทันทีครับ ตัดมาที่เขตรีไซเคิลของเมืองครับ มีชาย 3 คนได้อุ้มชายคนหนึ่งนะครับใส่ท้ายรถและนำพามาที่นี่ จากนั้นเนี่ยชายคนนั้นนะครับก็ร้องขอชีวิตนะครับผมว่าอย่าฆ่าเขาเลยนะครับ ซึ่งหัวหน้ากลุ่มคนนี้มีชื่อว่าจางเฉินนะครับ โดยที่จางเฉินบอกว่านายเป็นหนี้ฉันอยู่ 200,000นะ ฉันจะไม่ฆ่าแกหรอก ฉันฆ่าแกและใครจะจ่ายหนี้ให้ แต่เขาก็บอกว่าไหนคุณบอกว่าผมจะใช้คืนแค่ 100,000เท่านั้นเองไม่ใช่เหรอ แต่จางเฉินก็บอกว่าคิดค่าที่พานายมาที่นี่ด้วยไง แต่จะลดให้ก็ได้โดยการตัดนิ้วของนายก็แล้วกัน จะลดให้นิ้วละ 10,000 ว่าแล้วนะครับก็ให้เพื่อนคนหนึ่งนะครับไปหยิบค้อนมาและทำท่าจะทุบนะครับผม แต่ก็แกล้งทำเป็นทุบพลาด และบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าทุบไม่แม่น ลดให้ 5,000 ก็แล้วกัน แล้วก็ทุบอีกทีครับ แกล้งทำพลาดอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าแกล้งเหยื่อกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ชายคนดังกล่าวนะครับ ก็พยายามโทรหาลูกพี่ให้มาช่วยด้วยเช่นกันครับ กลับมาที่โรงพักครับ ตอนนี้ซอกโดได้พาผู้ร้ายที่แทงคนที่โต๊ะสนุกนะครับมาสอบปากคำนะครับ โดยเขาบอกว่าลูกพี่ได้บอกไว้ว่าให้จัดการนะครับผมเลยสอบถามว่าลูกพี่แกตอนนี้อยู่ที่ไหน แรกๆก็ไม่ยอมบอกครับ โดนทุบไปสักทีสองที เลยยอมบอกว่าอยู่ร้านไพ่นกกระจอกนั่นเองครับซอกโดเลยรีบไปที่ร้านทันทีนะครับ โดยลูกน้องของหัวหน้าแก๊งเนี่ยก็บอกว่าลูกพี่ไม่อยู่ ไม่อยู่ในนี้หรอกไปที่อื่นซะเถอะ แต่ซอกโดไม่สนครับ ตบสั่งสอนไปหนึ่งทีก็หงายเงิบกันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่บุกเข้าไปในห้อง เมื่อเข้าไปแล้วครับ ไม่เจอกับหัวหน้า แต่เจอหม้อชาบูของใครไม่รู้กำลังต้มเดือดได้ที่กันเลยทีเดียวซอกโดกับลูกน้องครับผมเลยทำท่าจะกินครับ แต่ดูเหมือนว่าหัวหน้าแก๊งเนี่ยจะเนียนหลบอยู่ใต้โต๊ะครับผม แต่ก็ไม่สามารถหลบหน้าของซอกโดได้ ก็เลยโผล่หัวขึ้นมาครับ ซึ่งเขาคือหัวหน้าแก๊งอีซูนั่นเองนะครับผม แต่จะขอเรียกว่าพี่โล้นก็แล้วกันนะครับซอกโดเลยให้ทั้งสองแก๊งนะครับเคลียร์ปัญหาหัวใจกันสักทีหนึ่งเลยนัดหัวหน้าแก๊งทั้งสองครับไปที่ร้านร้านหนึ่งทันที ซอกโดก็ให้หัวหน้าแก๊งอีซูนะครับขอโทษหัวหน้าแก๊งอสรพิษนะครับผม แต่เขาบอกว่าถ้าแกจริงใจ แกต้องก้มลงกราบดิวะ ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมกันนะครับ จนซอกโดเนี่ยขู่ทั้งคู่นะครับผมว่าถ้าแกไม่จัดการ ถ้าแกไม่ขอโทษ ถ้าแกไม่เคลียร์เรื่องตรงนี้เดี๋ยวฉันจะจัดการแกทั้งสองนะครับ ว่าแล้วก็ให้ทั้งคู่เนี่ยนั่งกอดคอกันครับผม แล้วก็ถ่ายรูปคู่ของหัวหน้าแก๊งไว้2ใบด้วยกัน โดยแบ่งให้คนละใบนะครับผม และบอกว่าจำเอาไว้พวกแกคือเพื่อนกันแล้ว เป็นครอบครัวเดียวกัน หากจะทะเลาะกันให้มองรูปนี้ไว้แล้วคุยกันดีๆ เราคุยภาษาเดียวกันจะทะเลาะกันทำไมไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าก่อปัญหาอีกฉันจะเล่นให้หนักเลยทีเดียวนะครับ ทั้งคู่เลยรับปากนะครับผมก่อนที่จะแยกย้ายออกจากกันนะครับผม ซึ่งในขณะนั้นเองนะครับหัวหน้าแก๊งอสรพิษทราบว่าลูกน้องคนหนึ่งได้มีปัญหาครับผมเลยรีบขับรถไปที่ศูนย์รีไซเคิลทันที โดยเห็นสภาพลูกน้องเนี่ยโดนทุบจนมือเละกันเลยทีเดียวนะครับผมเขามาฟ้องลูกพี่ว่าผมยืมเงินมันไปแค่ 30,000 เท่านั้นเอง แต่มันกลับให้ผมใช้หนี้มันถึง 200,000 หัวหน้าเลยตรงเข้าไปคว่ำโต๊ะของจางเฉินนะครับผมแล้วก็ถามว่านายต้องการอะไร จางเฉินได้บอกว่าลูกน้องนายนั้นเป็นหนี้ฉัน ฉันแค่มาทวงหนี้ตามใบทวงหนี้ ตอนนี้ลดให้แล้วเหลือประมาณ150,000เพราะมันจ่ายคืนมาแล้วเป็นนิ้วของมัน แต่ดูหัวหน้าแก๊งจะไม่ได้กลัวอะไรเลยนะครับผมบอกว่าแกจะไม่ได้อะไรทั้งนั้น แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร กล้าดียังไง นี่มันถิ่นของฉันนะเว้ย จางเฉินนะครับก็บอกว่าไม่รู้นะครับผมว่าคุณเป็นใคร ผมก็แค่มาทวงหนี้เท่านั้นเอง ก็นั่นแหละ ถ้าแกไม่รู้แกก็ควรไปซะ อย่าคิดว่าจะได้อะไรจากที่นี่นะครับผมฉางเจินทำหน้าเหมือนละห้อยนะครับแบบว่าโอ้โหเหมือนจะกลัวนะครับผมแต่อยู่ๆทั้ง3คนเนี่ยก็คว้ามีดออกมาแทงหัวหน้าแก๊งจนสุดกันเลยทีเดียวนะครับก็กูบอกแล้วไงว่ากูไม่รู้จักมึง มึงเป็นใครวะกูแค่มาทวงหนี้เท่านั้นเองนะครับจากนั้นเนี่ยก็เดินตรงปีไปที่คนที่เป็นหนี้นะครับแล้วบอกว่าแกเป็นหนี้ฉันแกก็ควรจะใช้หนี้สิวะพูดจบนะครับก็จ้วงแทงจนตายไปอีกรายนึงนะครับผมส่วนบรรดาลูกน้องของแก๊งอสรพิษเนี่ยเรียกว่ามากันเยอะขวาก็จริงนะครับแต่เมื่อหัวหน้าโดนแทงตายไปต่อหน้าเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าจะบวกด้วยเลยเช่นกันนะครับเฮ้ยคนใช้หนี้ตายไปแล้วและใครจะใช้หนี้แทนวะฉางเจินพูดจบนะครับผมก็หันไปมองมือขวาของแก๊งอสรพิษที่ยืนงงในดงมีดอยู่ตอนนั้นนะครับคิดในใจประมาณว่ากูเองสินะที่ต้องใช้หนี้ คืนนั้นนะครับซอกโดมาหารุ่นน้องนะครับที่เป็นเจ้าของบาร์แห่งหนึ่งนะครับผมโดยที่พอซอกโดกำลังจะกลับนะครับประมาณว่าโอ้มันได้เวลางานแล้วต้องรีบกลับบ้านนะครับผมเขาก็เลยพาแนะนำสาวๆมาให้รู้จักนะครับผมเป็นสาวเด็กใหม่เด็กลูกครึ่งนะครับโอ้โหเรียกว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับซอกโดก็แกล้งมองนาฬิกาและพูดว่า จะว่าไปแล้วมันก็ถึงเวลาเลิกงานแล้วสินะแม่ลายนักนะเราว่าแล้วก็อยู่กับสาวๆนะครับเมาปิ้นกันเลยทีเดียวโดยที่ด้านนอกนั้นนะครับกลุ่มของพวกฉางเจินก็มาเที่ยวที่นี่ด้วยเช่นกันครับเช้าวันรุ่งขึ้นครับสาวรัสเซียนะครับรีบปลุกซอกโดเป็นการด่วนวันนี้ตำรวจมาที่นี่กันเต็มเลยดูท่าทางจะมีปัญหาใหญ่แน่ๆซอกโดเองครับแอบมองพบว่าตำรวจมาที่บาร์กันเยอะเลยทีเดียวนะครับจึงรีบแต่งตัวและพบว่ามันมีสายเข้ามาประมาณ14สายที่ไม่ได้รับนะครับผมเลยแกล้งเดินตีเนียนออกไปข้างนอกครับแต่ดันไปเจอลูกน้องของตัวเองซะก่อนเลยบอกว่าเฮ้ยแกไปไหนมาวะตามหาตั้งนานเรื่องมันเป็นยังไงลูกน้องก็แบบงงๆครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยโทรหาเจ้านายต้องหลายสายและเจ้านายไม่ยอมรับไงอยู่ๆก็มาโผล่ตรงนี้ก็เลยถามว่าไม่ทราบว่า ลูกพี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเขาบอกว่ากูมาตั้งแต่แรกแล้วไม่เจอพวกมึงเองประมาณนั้นนะครับผมโดยที่ตัวลูกน้องได้บอกว่ามันมีการตัดแขนพนักงานคนหนึ่งที่ห้องด้านในนั่นเองครับโดยสอบสวนได้ความว่ามีกลุ่มชาวจีน3คนครับมาเที่ยวที่นี่หลังจากนั้นก็เริ่มคุกคามพนักงานครับผู้จัดการสาวก็เลยเข้าไปห้ามนะครับแต่ก็โดนพวกมันจะจับปล้ำแทนนะครับผมผู้จัดการที่เป็นผู้ชายนั้นก็เลยมาช่วยนะครับด้วยการเอาขวดตีหัวมันคนหนึ่งนะครับและบอกว่านี่มันร้านคาราโอเกะนะเว้ยไม่ใช่ซ่องพวกแกออกไปซะ ลูกน้องของฉางเจินนะครับก็ของขึ้นกันเลยทีเดียว แต่ฉางเจินนั้นได้สั่งห้ามไว้ก่อนครับ และบอกว่าข้อดีวันนี้เขามีเรื่องดีๆที่ต้องฉลองกันหน่อย ขอโทษด้วย พวกฉันจะไปกันแล้วนะครับ แต่คำพูดของฉางเจินเนี่ยมันทำให้ผู้จัดการรู้ว่าไอ้พวกนี้เป็นคนจีนนะครับสำเนียงมันออกชัดอะไรประมาณนั้น ผู้จัดการก็เลยพูดว่าพวกแกนี่เป็นคนจีนนี่เองไอ้พวกไทยๆประเทศที่เอาแต่ขายตัวอะไรประมาณนั้นนะครับผมโดยที่ฉางเจินนั้นรู้สึกว่ารับไม่ได้กับสิ่งที่ผู้จัดการพูดครับ ว่าแล้วก็เอาแก้วในมือเนี่ยฟาดหัวไปทีนึง แล้วก็บอกลูกน้องว่า พวกแกอยากจะทำอะไรมันก็เชิญเลยนะครับผมพูดจบก็เข้าไปกอดคอผู้จัดการสาวนะครับหันมาร้องเพลง ในขณะที่ลูกน้องนั้นได้เอาขวานมาสับแขนของผู้จัดการผู้ชายจนขาดไปเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะออกไปจากร้านนั่นเองครับซอกโดนะครับผมเลยมาสั่งห้ามรุ่นน้องนะครับที่เป็นเจ้าของบาร์ว่าอย่าเคลื่อนไหวอะไร เขาจะจัดการเอง แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ฟังสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยประมาณว่าแอบสั่งลูกน้องเนี่ยให้ไปตามสืบเรื่องด้วยเช่นกัน ว่าไอ้สามตัวนั้นมันเป็นใครครับ วันถัดมาครับเราได้พบว่าลูกน้องของหัวหน้าแก๊งอสรพิษในตอนนี้นั้นได้เป็นลูกน้องของจางเฉินเรียบร้อยแล้วนะครับแถมไปจิกเงินของแก๊งเนี่ยมาใช้หนี้แทนให้ด้วยนะครับผมแต่จางเฉินบอกว่าแค่นี้มันยังไม่พอให้ไปหามาอีกนะครับผมโดยที่ตอนนี้มีสาวมาเสิร์ฟน้ำนะครับจางเฉินเลยมองดูว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นคนจีน เลยถามว่านายไปอาได้ผู้หญิงพวกคนจีนมาได้ยังไงนะครับผมเขาก็บอกว่ามันมีนายหน้าจัดการเรื่องนี้ให้นะครับผมแต่อยากจะทำอะไรเนี่ยคงจะทำยาก เพราะว่ามันจะขัดแข้งขัดขากับแก๊งอีซูนั่นเองนะครับผมหรือพี่หัวโล้นของเรานั่นแหละประมาณนั้นนะครับตัดกลับมาที่โรงพักครับ ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับ พบว่าซอกโดนั้นได้ไปเที่ยวที่บาร์แห่งนี้ด้วยนะครับผม แต่เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ผม มันใช่ที่ไหนเล่า แค่เสื้อผ้ามันยังไม่เหมือนกันเลย แค่คนหน้าตาเหมือนกันประมาณนั้นนะครับผม ว่าแล้วก็รีบๆเลื่อนดูภาพอื่นทันทีครับ หัวหน้าทีมตำรวจถึงกับบ่นกันเลยทีเดียวว่าแหมเป็นถึงหัวหน้าอันเป็นที่รักของลูกน้องกลับทำตัวซะอย่างเงี้ยใครจะมองยังไงวะ แต่ซอกโดนะครับผมก็เปลี่ยนเรื่องพูดอยู่ตลอดเลยนะครับผม แล้วก็จะขอลงพื้นที่ทันทีครับ โดยเริ่มจากการไปหาหัวหน้าแก๊งอีซูครับหรือพี่ล้นของเราที่เป็นชาวจีนนั่นเองนะครับผมแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย และบาร์นั่นเขาก็ไม่เคยไปซะด้วยซ้ำไป ในเมื่อไม่รู้นะครับก็จ่ายค่าขนมให้กูด้วยแล้วกันว่าประมาณนั้นนะครับผมว่าแล้วซอกโดนะครับผมก็หยิบเงินมา200จากกระเป๋าของพี่โล้นนะครับส่งให้เด็กไปนะครับซึ่งค่าขนมมันอยู่ที่ประมาณ80 บาทนะครับแต่ซอกโดบอกว่าเอาไปให้หมดเลย200เนี่ยแหละที่เหลือคือทิปนะครับผมและยังบอกพี่โล้นว่าถ้ากูไปแล้วมึงเอาเงินคืนจากเด็กกูจะฆ่ามึงซะนะครับพอพูดจบนะครับก็ขับรถเปิดหนีกันเลยทีเดียวนะครับผมหัวหน้าแก๊งได้แต่ยืนงงครับว่ามึงเล่นมุกอะไรของมึงเนี่ย จากนั้นครับซอกโดได้ไปหาสายทั้งสองคนครับที่ค่อนข้างจะรู้ข่าววงในได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับและทราบว่าตอนนี้หัวหน้าแก๊งอสรพิษนั้นได้โดนฆ่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากแก๊งชาวจีนนั่นเองโดยที่มันได้ยึดเอาลูกน้องบางคนของแก๊งอสรพิษไปด้วยนั่นเองนะครับผมจากนั้นก็ได้มีโทรศัพท์ดังเข้ามาครับมีตำรวจแจ้งว่ามีคนพบแขนของชายปริศนาในถังขยะนะครับผมซอกโดเลยรีบไปดูที่เกิดเหตุทันทีและคิดว่า นี่น่าจะเป็นศพของหัวหน้าแก๊งที่โดนฆ่าหันศพนั่นเองครับแล้วคงจะแยกชิ้นส่วนทิ้งกันกระจัดกระจายนะครับผมซึ่งในขณะนั้นเองก็มีรถเก็บขยะผ่านมาพอดีด้วยเช่นกันนะครับก็เลยรีบให้สกัดนะครับผมเพื่อจะทำการตรวจสอบทันทีครับและนั่นทำให้เขาพบชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับที่อยู่ในรถขยะนะครับที่เก็บมาจากจุดต่างๆทั่วเมืองนั่นเองครับ ส่วนจางเฉินครับได้เดินทางไปหาหัวหน้าแก๊งอีซูครับเมื่อไปถึงนะครับผมก็ไปที่ร้านเกมแห่งหนึ่งนะครับก็ไปถึงก็โวยวายในร้านนะครับผมจนทำให้ลูกน้องที่คุมร้านอยู่ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าคุมสถานการณ์ไม่ได้รีบโทรแจ้งให้พี่โรสมาเคลียร์ปัญหาด่วนเลยนะครับผมเมื่อพี่โรสมาถึงนะครับก็เจอหน้าของลูกน้องเก่าของแก๊งอสรพิษนะครับผมมองดูก็รู้ว่าไอเนี่ยมันคบไม่ได้ก็เลยบอกว่าให้ทุกคนน่ะรอดูมันไว้อยู่ข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวฉันจะเข้าไปจัดการเองนะครับเมื่อพี่ล้นของเรานะครับผมเข้าไปในร้านจางเฉินก็เลยขอคุยตรงๆง่ายๆนะครับว่าเขาจะขอยึดร้านนี้ส่วนนายจะไปไหนก็ไปอย่าให้เห็นหน้าอีกนะครับผมทำไมฉะนั้นฉันจะหั่นหัวแกซะซึ่งพี่ล้นเองพอจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าหัวหน้าแก๊งอสรพิษนั้นจะโดนพวกคนจีนฆ่าหันศพนะครับผมและรู้ได้ทันทีว่าไอ้พวกนี้แหละมันน่าจะเป็นคนฆ่านะครับผมก็เลยไม่อยากจะมีปากมีเสียงอะไรด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่เขามาเนี่ยก็ยังไม่พร้อมรับมือสักเท่าไหร่นะครับผมจึงขอออกจากร้านไปนะครับโดยไม่มีการต่อสู้ใดๆเกิดขึ้นครับผม จากนั้นนะครับจางเฉินก็ให้ลูกน้องนั้นไปเรียกค่าคุ้มครองจากร้านต่างๆนะครับจนเห็นว่าลูกน้องเก่าของแก๊งอสรพิษนั้นทำงานได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยให้เงินเป็นรางวัลนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็เดินมากระซิบบอกผู้หญิงในร้านนะครับว่าให้รีบปิดร้านซะผู้หญิงก็โอเคครับจากนั้นจางเฉินก็ขอเบียร์เพิ่มนะครับแต่สาวเจ้าก็บอกว่าร้านปิดแล้วค่ะจางเฉินก็บอกแค่ว่าฉันบอกว่าฉันต้องการเบียร์เพิ่มไงทำให้เขานะครับต้องเอาเบียร์มาเพิ่มให้นะครับซึ่งจางเฉินรู้ว่าลูกน้องคนเมื่อสักครู่นี้นะครับคบหากับผู้หญิงคนนี้อยู่นะครับเลยถามไปว่าไอ้นั่นมันดูแลเธอดีไหมนะครับผมแต่สาวเจ้าก็ไม่พูดอะไรนะพร้อมลุกเดินหนีเลยทีเดียวนะครับจางเฉินก็เลยพูดขึ้นว่าไม่รู้จักมารยาทในการต่อรองเลยหรือไงวะว่าแล้วก็เข้าไปพยายามจะข่มขืนสาวคนนั้นนะครับแต่สาวคนนั้นก็ไม่กล้าจะสู้ด้วยเลยบอกว่าฉันยอมก็ได้แต่ปล่อยฉันก่อนได้ไหมจางเฉินก็เลยยอมปล่อยให้นะครับโดยสาวคนดังกล่าวนั้นก็ไปล็อกประตูร้านนะครับก่อนที่จะยอมให้จางเฉินทำอะไรตามอำเภอใจนะครับโดยหารู้ไม่ว่าแฟนของเธอนั้นได้แต่ยืนอยู่ที่หน้าประตูครับโดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับ วันถัดมานะครับซอกโดเห็นลูกน้องเนี่ยทำงานหักโหมมาหลายวันเลยนะครับเลยตั้งใจว่าจะมาพามาเลี้ยงเนื้อแพะซะหน่อยนะครับผมก็กำลังคุยกันไปเรื่อยเปื่อยในร้านนะครับผมแต่ทันใดนั้นเองกลุ่มของฉางเจินก็เข้ามาในร้านนี้ด้วยเช่นกันครับพอซอกโดมองก็รู้ได้ทันทีว่าไอ้พวกนี้มันคือไอ้คนจีน3คนที่เขาหมายหัวอยู่อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับผมเลยบอกกับลูกน้องว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งทำอะไรนะตอนนี้ดูมันเฉยๆก่อนดูปฏิกิริยาของพวกมันนะครับผมเดี๋ยวพวกมันจะสงสัยเอาได้ แต่แน่นอนว่าจางเฉินนะครับก็เริ่มรู้ตัวด้วยเหมือนกันนะครับผมโดยที่จางเฉินนั้นนะครับได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำนะครับผมทำให้ซอกโดนั้นก็สั่งลูกน้องว่าเฮ้ยตามไปประกบมันในห้องน้ำนะแต่อย่าทำอะไรผีผามนะให้ตามไปประกบเฉยๆนะครับและให้ลูกน้องอีกคนนึงเนี่ยไปคุมประตูทางออกไว้นะครับกันมันหนีส่วนอีกคนนึงเนี่ยให้แกล้งตีเนียนเข้าไปคุยกับพวกมันนะครับผมแต่จางเฉินนะครับกลับเปิดก่อนเลยทีเดียวนะครับผมทำให้ทุกคนในร้านเนี่ยรู้ตัวกันเลยทีเดียวว่าพวกนี้คือตำรวจนะครับก็เลยมีการต่อสู้กันจากนั้นกลุ่มของจางเฉินเนี่ยก็สามารถหนีออกจากร้านได้นะครับแล้วก็วิ่งหนีหายไปได้ในที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งในคืนนั้นครับสาวเจ้าที่โดนจางเฉินนะครับโยกมาจากร้านนะครับผมก็กลับมาถึงบ้านแต่สามีของนางนั้นก็กลับโมโหใส่นะครับว่ายอมไปมีอะไรกับมันได้ยังไงออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะครับโดยสาวเจ้าเองก็เริ่มจะทนไม่ไหวด้วยเหมือนกันเพราะว่าสามีเป็นคนที่ห่วยแตกมากไม่กล้าอะไรสักอย่างหนึ่งแกควรจะตายซะว่าแล้วก็คว้ามีดจะทำท่าจะเฉือนคอนะครับแต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงคนเคาะประตูบอกว่าเฮ้ยเบาๆก็หน่อยผมอยู่ชั้นล่างนะพวกคุณเสียงดังกันมากเลยเบาๆหน่อยได้ไหมจนทำให้เขาเนี่ยไม่พอใจครับเดินออกไปดูที่ประตูกลับกลายเป็นว่าเป็นคนของแก๊งคนในบาร์ครับเขามาดูเพราะรู้ว่าไอ้นี่นั้นมันหักหลังเจ้านายเก่านะครับและไปอยู่กับพวกจางเฉินนั่นเองครับแต่มาแล้วก็ไม่พบอะไรนะครับเลยเอาตัวมันไปสอบสวนด้วยเช่นกันโดยเขาได้ถามว่าไอ้พวกคนจีน3คนนั้นมันอยู่ที่ไหนครับผมมันก็บอกว่าผมไม่รู้มันไม่เคยบอกผมเลยมันทำตัวลึกลับมากแต่เขาก็ไม่เชื่อครับเพราะคิดว่าไอ้นี่มันขี้ขลาดขนาดหัวหน้าโดนแทงตายมึงยังไม่คิดจะทำหาอะไรเลยนะครับกลับแปรพักไปอยู่กับคนที่ฆ่าหัวหน้าตัวเองซะอย่างนั้นนะครับผมแต่เขาก็บอกว่าผมขอฆ่ามันได้ไหมให้โอกาสผมหน่อยผมอยากจะฆ่ามันซึ่งตอนนี้นะครับจะว่าไปแล้วเขาโดนแย่งเมียด้วยทั้งหัวหน้าที่รักก็โดนไอ้พวกนั้นมันฆ่าด้วยเขาเลยเหมือนจะแค้นฝังใจอยู่ด้วยเช่นกันครับ หลังจากที่จางเฉินนะครับผมได้ไปยึดตู้เกมของพวกอีซูนะครับหรือแก๊งของพี่โล้นของเรานะครับผมก็ได้มาถล่มตู้เกมอีกที่หนึ่งเพราะว่าหวังจะฮุบที่นี่ด้วยเช่นกันนะครับจนทำให้พี่โล้นของเราเนี่ยเริ่มไม่พอใจนะครับสั่งสะกดรอยตามพวกมันทันทีนะครับจนในที่สุดนะครับก็สามารถตามสะกดรอยได้นะครับผมและก็ไล่ตอนพวกมันเนี่ยไปอยู่ในตอกซอยแห่งหนึ่งครับผมและแล้วก็เริ่มอัดกันทันทีครับแต่ตัวของซอกโดครับก็รู้เรื่องราวนี้ด้วยเช่นกันครับก็เลยรีบตามมาห้ามศึกสั่งให้พี่โล้นของเราเนี่ยถอยออกไปซะเขาจะจับพวกนี้เองนะครับพวกพี่โล้นของเราก็ยอมถอยให้นะครับผมจากนั้นซอกโดนั้นก็เข้าไปจัดการกับพวกคนจีนทั้งสองคนทันทีครับโดยอัดกันไปอัดกันมาแบบเดือดมากกันเลยทีเดียวนะครับโดยตัวของซอกโดนั้นก็สามารถใช้ท่า sleeper hold นะครับทำให้คนจีนคนหนึ่งเนี่ยหลับกลางอากาศได้ในที่สุดนะครับผมส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยได้หนีการตามล่าของตำรวจ2นายนะครับและก็สามารถหนีไปได้ที่สุดและจากนั้นนะครับเขาได้โทรบอกจางเฉินนะครับว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งโดนจับไปแล้วนะครับและตอนนี้กำลังมีปัญหากับแก๊งอีซูนั่นเองครับ ซอกโดครับเอาคนจีนที่จับได้นะครับมาสอบสวน โดยที่มันไม่ยอมพูดภาษาเกาหลีเลยนะครับพูดแต่ภาษาจีนก็เลยไปหาล่ามมาแปลให้นะครับผมแต่มันก็เหมือนกับว่าจะไม่ยอมบอกอะไรเลยด้วยเช่นกันนะครับร้องขอว่าอยากจะเจอทนายนะครับซอกโดก็เลยให้รู้จักกับทนายที่มีชื่อว่าเครื่องช็อตไฟฟ้านั่นเองครับว่าแล้วก็จี้เขาให้ครับมันจึงยอมพูดเกาหลีนะครับผมบอกว่าพวกนายเป็นตำรวจทำแบบนี้ได้ด้วยหรือวะซอกโดก็บอกว่าฉันทำได้หมดแหละสำหรับพวกที่ฆ่าหันศพป่าเถื่อนอย่างพวกนายเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันสามารถจะทำอะไรก็ได้นะครับผมในวันถัดมานะครับผมขณะที่แก๊งอีซูนั้นจัดงานเลี้ยงให้แม่ครับแม่ของเขานั้นเป็นคนจีนนะครับก็ขอขอบคุณลูกที่พาเขามาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายที่เกาหลีนะครับผมและก็อยากจะให้ตัวของลูกชายนั้นให้ขี่หลังหน่อยนะครับผมว่าแล้วก็บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขนะครับผมแต่จางเฉินนั้นนะครับก็มาถล่มงานซะเละเลยทีเดียวนะครับโดยให้ลูกน้องคนหนึ่งเนี่ยเอาที่ดับเพลิงมาฉีดให้ฟุ้งทั่วงานนะครับผมจากนั้นจางเฉินก็เข้าไปจัดการกับอีซูนะครับหรือพี่หัวโล้นของเราเนี่ยก่อนจะเอามีดปักอกของพี่หัวโล้นของเราและพูดว่ากูคือจางเฉินจำเอาไว้นะไอ้โล้น ตัดกลับมาที่สถานีตำรวจครับตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะมีปัญหาเพราะว่าทางผู้กำกับเองนั้นกำลังโอนย้ายคดีให้กับผู้กำกับคังครับซึ่งอยู่แผนกคดีฆาตกรรมนั่นเองครับจากสถานีตำรวจโซลแต่ซอกโดก็บอกว่าพวกเขาทำคดีนี้ใกล้จะจบแล้วและจะมาตัดหน้าเอาไปได้ยังไงวะโดยที่เขาบอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมรายชื่อของผู้ร้ายทั้งหมดนะครับก็มีประมาณอยู่ที่ คิดอยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าประมาณ30คนน่าจะได้คือตัวเลขนี้นะครับซอกโดมั่วเอานะครับผมซึ่งพูดให้ดูเยอะไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ขอเวลาสัก10วันที่จะจัดการเรื่องนี้นะครับถ้าเขาทำไม่ได้ก็พร้อมที่จะลาออกกับผู้กำกับด้วยเช่นกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าผู้กำกับเองบอกว่าผมไม่ได้พูดนะมันพูดอยู่คนเดียวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอประชุมเสร็จนะครับก็คุยกันเครียดกันเลยทีเดียวว่าพวกมันมีแค่3คนเองจะไปหาพวกมันมาจากไหนว่าถึง30คนนะครับผม ส่วนทางจางเฉินเนี่ยก็มาคุยธุรกิจกับกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาจะจ้างให้จางเฉินนั้นไปจัดการคู่แข่งด้วยการล้มเลิกสัญญาโครงการสร้างโรงแรมซะนะครับผมซึ่งเป็นแก๊งเดียวกันกับที่นายไปตัดแขนพนักงานมันที่บาร์นั่นแหละถ้าทำได้ฉันจะให้นาย 500,000 แต่จางเฉินนั้นขอ1 ล้านนะครับผมการต่อรองนั้นก็ยังหาข้อยุติไม่ได้ทันใดนั้นเองกลุ่มของพวกแก๊งบาร์ก็มาถึงพอดีนะครับจึงเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นแต่จางเฉินนั้นสามารถกระโดดหนีลงมาจากชั้น2ได้นะครับก็รีบขึ้นไปที่รถทันทีก่อนที่จะขับรถหนีไปส่วนจางเฉินนั้นได้ถามลูกน้องคนขับรถว่าพวกมันเป็นพวกไหนวะมันมาได้ยังไงแต่ไม่ทันจะตอบนะครับว่าแล้วก็เอามีดเนี่ยจะแทงจางเฉินในรถทันทีจางเฉินตั้งสติได้และให้ลูกน้องที่นั่งอยู่เบาะหลังล็อกคอมันก่อนที่ใช้มีดจ้วงแทงตายคารถไปอีกหนึ่งคนนะครับเมื่อกลับไปถึงที่พักนะครับก็ไปตบเมียเก่าของชายที่เขาเพิ่งฆ่าไปนะครับผมแต่ก็บอกว่าแกคุยอะไรกันแกวางแผนอะไรกันใช่ไหมแต่ผู้หญิงก็บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผม ซอกโดเองนั้นเริ่มขอคุยกับร้านค้าต่างๆที่โดนเรียกค่าคุ้มครองร้านค้าเองก็ไม่อยากจะร่วมมือด้วยสักเท่าไหร่เพราะรู้ว่าพวกนี้มันร้ายมากแต่เด็กคนหนึ่งได้พูดโน้มน้าวไว้ว่าไม่อยากให้ทุกคนนั้นกลายเป็นเหยื่อเพราะทุกวันนี้ต้องลำบากใส่เสื้อกันโดนแทงกันทุกคนถ้าเราร่วมมือกันจัดการมันได้ชุมชนของเราก็จะสงบสักทีชาวบ้านเองก็เริ่มใจอ่อนลงมาบ้างนะครับผมโดยที่ซอกโดเองบอกว่าก็ไม่อยากให้ทำอะไรกันมากนะขอแค่ว่าถ้าเจอพวกมันเนี่ยให้ถ่ายรูปเก็บไว้ก็พอจากนั้นชาวบ้านก็เริ่มถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับเพื่อรวบรวมให้ทางซอกโดนั่นเองนะครับผมโดยที่รวบรวมกันไปมาพบว่ากลุ่มของพวกจางเฉินนั้นมันไม่ได้มีแค่3คนเว้ยแต่มันมี30คนจริงๆอย่างที่บอกไปมั่วๆในวันนั้นนั่นเองครับ ด้วยจำนวนกลุ่มคนร้ายที่จำนวนเยอะนะครับผมและตำรวจเองนั้นก็มีจำนวนไม่เพียงพอด้วยทางเดียวก็คือเราจะต้องจัดการจับตัวเจ้าจางเฉินมาให้ได้ว่าแล้วนะครับก็เลยถามลูกน้องว่าถามหน่อยเถอะไอ้ลูกสมุนมันคนหนึ่งที่เป็นคนจีนเนี่ยถ้าเราส่งมันกลับประเทศจีนไปแล้วเขาจะทำยังไงกับมันบ้างลูกน้องก็บอกว่าด้วยคดีที่มันก่อและมันคงขึ้นศาลที่จีนจากนั้นก็โดนประหารชีวิตอย่างรวดเร็วอะไรประมาณนั้นนะ วันรุ่งขึ้นครับตำรวจกลางจากเกาหลีนะครับก็ได้นำตัวผู้ร้ายเนี่ยจะส่งกลับจีนนะครับโดยที่ตัวซอกโดเองนั้นขอคุยเป็นการส่วนตัวนะครับและบอกว่านายบอกฉันได้ไหมว่าพวกจางเฉินนั้นมันอยู่ที่ไหนถ้าบอกได้ฉันจะช่วยนายให้ติดคุกที่เกาหลีเท่านั้นพอเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเขาส่งตัวนายกลับประเทศจีนนายจะโดนประหารอย่างเดียวเท่านั้นเองนะเว้ยแต่มันก็ไม่ยอมพูดอะไรนะครับผมก็เงียบเหมือนเดิมนะครับจึงนำตัวคนร้ายเนี่ยขึ้นรถเพื่อเดินทางไปที่สนามบินทันทีครับพอขึ้นมาในรถครับตำรวจสากล2นายนะครับก็ทำพูดจาแบบยวนประสาทนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็ทำผงขาวหล่นนะครับและพูดว่าหาตลาดปล่อยยากจริงๆเนี่ยในเกาหลีเนี่ยของมีเกือบ200กิโลเก็บไว้จนจะเปื่อยแล้วนะครับทำให้ผู้ร้ายบอกว่านายฉันช่วยนายได้รับรองนายจะได้ทุกอย่างอย่างที่ฝันนะครับซึ่งตำรวจ2นายก็บอกว่านายจะช่วยฉันยังไงล่ะทุกคนแบบก็มองหน้ากันแบบยิ้มๆเหมือนรู้กันนะครับผมพอตอนนี้นะครับพอถึงสนามบินแล้วเนี่ยรถตำรวจก็ได้ขับรถออกไปนะครับตำรวจ2นายนะครับได้ปลดกุญแจมือของคนร้ายคนดังกล่าวนะครับได้เขียนเบอร์โทรให้และบอกว่าถ้าได้เรื่องแล้วโทรมาหาด้วยแล้วกันนะว่าแล้วก็ปล่อยตัวคนร้ายหนีไปนะครับผมโดยหารู้ไม่ว่าตำรวจสากล2นายนั้นคือแผนทั้งหมดของซอกโดที่วางแผนเอาไว้นั่นเองครับเมื่อผู้ร้ายนะครับผมสามารถหนีไปหาจางเฉินได้นะครับก็ได้เล่าว่าเขาได้เจอตำรวจ2นายได้ปล่อยตัวเข้ามาและมันเนี่ยเป็นตำรวจค้ายามันมีของประมาณ200กิโลน่าจะได้แต่ตอนนี้มันยังหาที่ปล่อยไม่ได้ซึ่งจางเฉินเองนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับผมเพราะคิดว่าลูกน้องเนี่ยคงจะโดนหลอกมานะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยเริ่มหึมๆใส่กันเลยทีเดียวนะครับเหมือนกับว่าจะซัดกันเลยทีเดียวนะแต่ลูกน้องเขานะครับก็หยิบผงขาวขึ้นมาให้จางเฉินดูนะครับและบอกว่านี่มันคือของจริงมันบอกว่าถ้าพร้อมอะไรก็ติดต่อมาได้ทุกเมื่อจนจางเฉินเนี่ยเริ่มจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็เลยให้ลูกน้องเนี่ยโทรแจ้งตำรวจ2นายนะครับว่าขอนัดเจอเรียกได้ว่าปลากินเหยื่อแล้วก็ว่าได้ครับโดยแผนของซอกโดในคืนนี้นั้นเขาจะไล่จับลูกน้องของหัวโจกทั้ง30คนในคืนเดียวทั้งหมดเลยนะครับผมถ้าทำไม่ได้มันคงจะบอกต่อๆกันและไม่สามารถจับพวกมันได้ทั้งหมดนะครับผม ดังนั้นจึงมีการแบ่งกองกำลังหลักนะครับไปจับตัวจางเฉินนะครับผมและได้นัดตำรวจปลอมที่เป็นสายไว้ด้วยนั่นเองครับและได้เมื่อถึงเวลานัดหมายนะครับผมพวกมันก็มากับลูกน้องอีกจำนวนหนึ่งเลยนะครับผมมาที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งนะครับโดยที่ซอกโดนั้นก็รีบเข้าไปจับกุมทันทีแต่เขาก็รู้ตัวทันทีว่าจางเฉินมันไม่ได้มาที่นี่ด้วยเว้ยซึ่งตัวของจางเฉินเองนั้นนะครับผมได้เริ่มปฏิบัติการเข้าไปจัดการกับเจ้าของบาร์นะครับเมื่อเข้าไปถึงที่บาร์แล้วก็เริ่มจัดการทุกคนที่ขวางหน้านะครับผมเมื่อเจ้าของบาร์ออกมาเห็นจางเฉินนะครับผมก็รีบวิ่งหนีกันเลยทีเดียวนะครับโดยเขาเองนั้นพยายามวิ่งหนีไปที่สถานีตำรวจนะครับผมแต่จางเฉินนั้นสามารถจับตัวได้ก่อนนะครับก่อนที่จะใช้มีดจ้วงแทงนะครับแต่พบว่ามันใส่เสื้อกันโดนแทงไว้เว้ยก็เลยจะแทงคอแทนนะครับผมแต่ก็ไม่สามารถทำได้อย่างสำเร็จนะครับเลยบีบคอแทนและบอกว่าให้ยกเลิกสัญญาโรงแรมซะแต่จางเฉินนะครับประมาณว่าตีกันอยู่หน้าโรงพักอะไรประมาณนั้นนะครับตำรวจก็เลยเดินออกมาดูนะครับว่าเสียงอะไรนะครับผมจนตำรวจเนี่ยสามารถมาไล่2คนนั้นได้นะครับจางเฉินเองนะครับพอเห็นตำรวจเนี่ยก็รีบวิ่งหนีก็เลยทีเดียวนะครับทำให้ตัวเจ้าของบาร์เนี่ยรอดตายอย่างหวุดหวิดนั่นเองครับซึ่งตำรวจคนหนึ่งนะครับที่เป็นลูกน้องของซอกโดนะครับก็รีบโทรหาซอกโดทันทีและบอกว่าตอนนี้เจอที่ซ่อนตัวของจางเฉินแล้วมันได้ซ่อนตัวอยู่ที่เขตรีไซเคิลนะครับซอกโดเลยบอกว่าให้อยู่เฉยๆดูมันแค่นั้นอย่าไปยุ่งอะไรมันเพราะมันอันตรายมากนะครับว่าแล้วก็รีบเดินทางเพื่อไปที่โรงรีไซเคิลทันทีครับ แต่ที่เฝ้าดูอยู่นั้นดูเหมือนว่าพวกจางเฉินกำลังจะหนีครับผมเลยตัดสินใจออกจากที่ซ่อนครับเพื่อจะนำถังแก๊สเนี่ยปาไปสกัดในรถนะครับผมแต่จางเฉินเนี่ยรู้ตัวเสียก่อนครับเลยตั้งใจจะขับรถพุ่งชนนะครับซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันที่ซอกโดได้ขับรถมาขวางได้ทันเวลาพอดีด้วยเช่นกันนะครับทั้งหมดเลยลงมาจากรถซัดปากซัดคอกันเลยทีเดียวนะครับผมจากนั้นฉางเจินเนี่ยก็ได้หนีไปได้นะครับพวกตำรวจก็มาสมทบกันพอดีด้วยเช่นกันเลยจับไว้ได้แค่คนเดียวนะครับโดยตัวของซอกโดนั้นก็วิ่งตามจางเฉินไปด้วยเช่นกันนะจากนั้นนะครับจางเฉินนะครับผมได้หนีเข้าไปในร้านร้านหนึ่งโดยขอน้ำที่ร้านนั้นดื่มด้วยนะครับผมทีแรกก็ไม่ได้คิดอยากจะทำร้ายอะไรใครนะครับผมแต่ได้พบว่าในร้านมันมีรูปที่พวกเขาได้แอบถ่ายบรรดาลูกน้องของเขาไว้นะครับจึงรู้ว่าร้านเนี่ยเป็นสายของตำรวจนั่นเองเลยจัดการตะลุงและเด็กในร้านซะเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับผมไม่นานเนี่ยซอกโดก็มาถึงบริเวณดังกล่าวนะครับและเห็นว่าร้านหนึ่งเนี่ยมันมีกระจกรอยแตกอยู่เว้ยเลยรู้ว่าพวกมันเนี่ยต้องหลบมาที่ร้านนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวพอเข้าไปนะครับพบลุงเจ้าของร้านและเด็กที่เขาคอยช่วยเหลือค่าขนมอยู่บ่อยๆเนี่ยได้ถูกทำร้ายนะครับโดยเด็กมันบอกว่ามันกำลังจะหนีไปจีนแล้วซึ่งตัวของซอกโดบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะจับมันเองซึ่งในเวลานั้นครับลูกน้องของซอกโดนะครับก็ได้ยกพวกไปจัดการคนที่ว่าจ้างจางเฉินมาจัดการเขานะครับผมที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งทันทีด้วยเช่นกันนะครับพอรู้ว่าจางเฉินนั้นได้รับงานมาจากคนกลุ่มนั้นนะครับผมส่วนซอกโดเองนั้นก็ได้ตามจางเฉินไปถึงสนามบินนะครับซึ่งตัวของจางเฉินเองนะครับได้เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำนะครับเตรียมจะขึ้นเครื่องนะครับผมแต่พอออกมาจากห้องน้ำก็พบกับซอกโดครับที่กำลังยืนรอเขาอยู่นะครับซึ่งเขาบอกว่าพวกแกเนี่ยเป็นพวกลักลอบเข้ามาภาษีก็ไม่จ่ายทำไมใช้กระดาษเปลืองจังวะว่าแล้วก็พุ่งซัดกันทันทีครับผม ทีนี้นะครับก็ซัดกันไปซัดกันมาจนจางเฉินเนี่ยเอาเศษกระจกที่แตกอยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับผมมาแทงซอกโดแต่ซอกโดเองนั้นก็ฝืนทนเจ็บนะครับผมและแลกกับการหักมือของจางเฉินนะครับจนสามารถหักข้อมือของจางเฉินได้ในที่สุดนะครับจางเฉินร้องด้วยความเจ็บปวดครับก่อนที่จะปล่อยเศษกระจกนะครับผมและซอกโดก็สามารถเอากุญแจมือเนี่ยคล้องมันไว้กับราวเหล็กในห้องน้ำได้ทันทีครับผมไม่นานนะครับตำรวจก็ตามมาสมทบนะครับโดยที่ซอกโดได้บอกกับหัวหน้าว่าจางเฉินอยู่ในห้องน้ำส่วนเจ้าหน้าที่สนามบินนะครับก็ได้มาเคลียร์กับหัวหน้าเรื่องของค่าเสียหายที่เกิดขึ้นในห้องน้ำด้วยเช่นกันนะครับเรียกได้ว่าต้องหลบฉากกันเลยทีเดียวตอนนี้นะครับและแน่นอนว่าในคืนนั้นทีมตำรวจนะครับก็ได้ไปรวบรวมบรรดาแก๊งหัวหน้าแก๊งต่างๆในเมืองนะครับผมประมาณ30คนที่เขาวางแผนกันไว้ก็สามารถรวบมาได้หมดอย่างเช่นกันครับ เช้าวันถัดมาครับโดยงานที่สามารถเสร็จได้ตามกำหนดนะครับผมซอกโดเลยพาลูกน้องไปเลี้ยงเนื้อแพะกันสักหน่อยนะครับแรกๆก็จะพาไปเลี้ยงร้านหรูๆแหละนะครับแต่ก็เปลี่ยนใจเอาร้านบ้านๆแถวชุมชนนั่นแหละนะครับผมแต่พอกำลังจะเข้าร้านเสียงผู้กำกับก็ตะโกนเรียกซอกโดและบอกว่าอธิบดีเรียกแกด่วนเลยเว้ยทำให้ซอกโดเนี่ยยิ้มแบบดีใจนะครับและหนังก็เป็นอันจบไปนั่นเองครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่อง The Outlaw เถื่อนเหนือกฎหมายครับภาพยนตร์เกาหลีที่โคตรจะระห่ำในการต่อสู้กับแก๊งข้ามชาตินะครับผมที่ในเรื่องนี้ครับเป็นการต่อสู้ด้วยมือเปล่าไม้และก็มีดเท่านั้นเองนะครับจะไม่มีการใช้ปืนใดๆพอจะว่าไปแล้วกฎหมายบ้านเขานะครับผมเรื่องการใช้ปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงเอามากๆเลยทีเดียวนะครับผมหากชอบถูกใจหากใช่กดซับทิ้งไว้และอย่าลืมนะครับว่าหากชอบความสยองพบเจอกันได้ที่ช่องเรื่องสยอง12ค่ำนะครับผมและพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ